สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนกับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ครับว่าดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาอักษรรูนหนึ่งตัวเลยครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าฮากาวขึ้นมานะครับผมทายว่าท่านที่เกิดในราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ให้ระวังเกณฑ์ดวงงานนะจะมีปัญหาร้ายๆเกิดขึ้นระวังว่าจะมีปัญหาการคุยงานการปรึกษางานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะมีปัญหาการไม่ลงรอยกัน หรือแม้กระทั่งให้ระวังจะมีการเปลี่ยนเก้าอี้ที่นั่งการเปลี่ยนงานอย่างฉับพลันเร่งด่วนเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะขอให้ลองดูให้ดีๆครับว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมีศัตรูคู่แข่งหรือไม่มีคนคิดร้ายหรือไม่ช่วงนี้ให้ระวังเลยว่าจะมีคนคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อครับระวังคนคดโกงในดวงการงานเราทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดความรู้สึก หนักใจรู้สึกไม่สบายใจในการทำงานได้ครับในช่วงนี้ขอให้ตรวจสอบดูให้ดีๆครับ หากท่านต้องการทราบดวงการงานของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ